คนหรือขี้เนี่ยโอ้ เละไปไหนเนี่ย นักธนูนี่ก็กวนส้นตีนยังเลย
เฮ้ยโดนแล้วโดนแล้ว
กอบโกยกอบโกยช่วงนี้ช่วงกอบโกย
นะเป็นดาเจอคอมโบพี่แล้ว
แป๊บนึงโดน
ต้อมมีล็อกว่าต้อม เอาหายไปไหนวะ
ต้องฟูดาว
ที่มีกระสุนนะ
แอบแอบนี่แอบนี่มาตรงนี้ตรงนี้
เอาหมอมาสามหมอมาทำอะไรเนี่ยฮะ
เอ็ดด้าแม่งตีเบามากแต่แม่งอึดโคตรอึดอ่ะ
เม็ดเลือดชัวร์
อ๋อฮิวใหญ่เลย
กระสุน
<laughs> กระโดดจับกลางอากาศเลย เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง เอาหายหายหายเฉยเลย
เอ้าเป็นรู้ได้วะ
เออเงือบเลย
เอาโดนอะไรไม่รู้อยู่ ธนูไล่ยิง
เอาไปอีกแล้ว
ธนูมันยิงแรงอยู่
ไอออสเนี่ยตัวแรงเลย
เป็นอาชีพที่น่าเอยามาจากไหนวะเนี่ย
เอามียาไหมอีกเหรอ โอ้โหยิงโอ้โอ้ แอดด้าจะม่องอีกแล้วเหรอ โอ้ยไม่อยากฆ่าชาออสว่ะไอเนี่ยกวนส้นตีนดีจังเลย
รำคาญแม่ง
โอลิเวียต่อเลย ล้าง เรียกอีด้าไปไกลๆมัน เรียกอีด้าไปไกล
แม่งไอ้ที่นี่มาช่วยฮิวไอ้สัตว์เอ้ย
นัดเอาใครไป ดีดีสวยสวยทำอย่างนี้
อย่า นี่แม่แม่เหมือนกูมามึงมา
มันหนีแล้วไม่ไปเลยอะ
อย่านี่โคตรบางเลย ดูยามอกันด้วยยามอหมดยามอนัดก็หมด
โอ้โหธนูมันยิงน่ารำคาญชิบหายเนี่ย
โอ้ยมันจับผมอ่ะ
อ๋อ
ลืมเล่นผมว่ะ
ใครยิงวะเนี่ยแล้วพัน
ธนูนี่แม่งยิงต้มจัดสักทีนึงมีกระสุนไหม
โอ้ล็อกไม่โดน
แม่งโดดเป็นลิงเลยธนูตัวเนี้ย โอ้จะตายจะตาย
มึงวิ่งไปไหนเจอ skill 5เล่น2
มานาหมดว่ะ มานาหมดอ่ะ
โดนธนูป่วนอยู่นะมานาหมดเหมือนกันนะ
เวลาต้อมจะหมด <laughs> 5 ที
เข้าบ้านเหรอเข้าบ้านก่อน ถอยเข้าบ้านก่อน
เอายาเอ๋ยก่อนนะก่อนเข้า
โอ้ย
ปิดไหวไหม มาเลยดีกว่า
เล่นสเต็ปไอเล่กันทั้งนั้นเลยอ่ะ แล้วมันจะไปยังไงวะเนี่ย
มันต้องเจอเสือเจอม้าเล่นแต่เรื่อยๆต้องเจออย่างไร้กำลัง
อบเอาความรักมาให้หมดแล้วคงจะไม่แคล้วกันแล้วเนาะเรา ใส่เสื้อยืดเกงยีนลีวายรองเท้าผ้าใบควันใจควันเวิร์ด
เข้าอะไร นิ้วมึงเกินเปล่านับยังไงเนี่ย มึงถาม
ดูมอมแมมไม่
นี่นิ้วเกินเปล่า มึงบอกคนเท่ากันนิ้วมึงเกินเปล่า
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ต่อเวลาเลย
ตลกแดก
กลับดีกว่าเสียเวลา
ที่ถอยมาเนี่ยไม่ได้กลัวแม่งเลยมานากูหมด เนี่ยอ่อน
บอกขี้ๆอย่างนี้ไม่ได้หนีไม่ได้อะไรหรอกกูมาเติมมานะ
ไม่รู้อะไรอีหยาไออโมลิเวียเนี่ยมาเกาหลังให้ผมไม่ทำอะไร ยิงเข้าดอก 1,500 1,600 ครับ เอาไปจะต่อไหม
เอาพร้อมไหม พร้อมแล้วบัฟเลย
ละเต็มละ เอ้ยเดี๋ยวไว้นั้นมาก่อนที่10ไอ้สมเทพอะ เอาส่งมาแล้วโอเค
เนี่ย ตั้มแล้วทำไมพี่ยืนไล่จูบไม่ได้วะ
ลืมเลยไม่ได้เปิดจดหมายดูเลย เฮ้ย